สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐมนต์ถูกต้องชั้นม.5/2 เลขที่ 20 ค่ะ วันนี้จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับแรงตึงผิวค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักเกี่ยวกับแรงตึงผิวก่อน
คือคุณสมบัติของพื้นผิวของของเหลว เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดบางส่วนของพื้นผิวของของเหลว ถูกดึงดูดยึดเข้าไว้ด้วยกันสู่พื้นผิวอื่น เช่น พื้นผิวของของเหลวส่วนอื่น แรงตึงผิวมีมิติแรงต่อความยาวในหนึ่งหน่วย หรือพลังต่อพื้นที่ในหนึ่งหน่วย ซึ่งทั้งสองมีค่าเท่ากัน แต่พลังงานต่อพื้นที่ในหนึ่งหน่วย จะอยู่ในพจน์ของพลังงานพื้นผิว ซึ่งเป็นพลังงานพจน์ทั่วไปในที่ใช้กับของแข็งไม่ค่อยใช้ในของเหลว
เรามาเริ่มการทดลองกันเลย อุปกรณ์ก็จะมีน้ำ แก้วน้ำ น้ำมัน สีผสมอาหาร และน้ำยาล้างจาน จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเทน้ำมันลงไปในน้ำมันก็จะแยกชั้นกันระหว่างน้ำกับน้ำมัน เพราะน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ และเมื่อเราหยดสีผสมอาหารลงไป สีก็ไม่สามารถผสมกับน้ำได้เช่นกัน ซึ่งเรียกว่าแรงตึงผิว คือแรงพยายามยึดผิวของของเหลวไว้ ไม่ให้ผิวของเหลวแยกออกจากกัน ดังนั้นเราจึงใช้น้ำยาล้างจาน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยเปิดทางให้สีผสมอาหารไปผสมกับน้ำได้ มันจึงเกิดการ ลดแรงตึงผิวขึ้น ทำให้สีผสมอาหารไปผสมกับน้ำได้ค่ะ หาค่าแรงตึงผิวได้จาก F เท่ากับแกมมา L เมื่อแกมมาคือความตึงผิวมีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร F คือแรงตึงผิวมีหน่วยเป็นนิวตัน และ L คือระยะที่วัตถุสัมผัสของเหลวมีหน่วยเป็นเมตร